ชมไว้ก่อนนะครับว่าการแชร์ข้อ
พี่คีเขารักฉัน และที่เขาต้องแต่งงานกับเธอเนี่ยเพราะเขาต้องปกป้องครอบครัว เรื่องนี้มันจะจบก็ต่อเมื่อเธอออกไปจากชีวิตพวกเขาซะ พี่คีและจีจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่ไม่ต้องมีเธอเป็นภาระค้ำคออยู่แบบนี้ไง
ความว่างเปล่า ความเงียบงัน ในทุกวัน ที่ฉันลืมตามาเจอ
นี่คุณมองหน้าผมทำไมเนี่ย
สีเทา
มีอะไรเปล่า
ความเหงาใจ
ก็มองไว้อะ
นานเท่าไร
ไม่รู้จะได้มองอีกนานไหม
ที่มันจะผ่านพ้นไป
ก็ ก็เห็นเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย
หากบังเอิญจะมีสักคน
แต่สักวันเราก็ต้องหย่ากัน
มาเปลี่ยนความเหงาให้จางหายไปสักทีทำลาย
ถ้าวันหนึ่งเราหย่ากันแล้ว
ตาไปทีได้ไหม
คุณมีแฟนใหม่
อยากมีคนห่วงใยมีคนใส่ใจเหมือนฉันเป็นคนพิเศษ
โมจิจะทำยังไง ถ้าเกิดว่า คุณมีลูกเป็นของตัวเอง
คอยหันมองด้วยความผูกพัน
แฟนคุณจะรักโมจิ
ฉันขอแค่ใครสักคน
ดูแลโมจิเหมือน เหมือนลูกตัวเองไหม
อยากมีคนจับมือมีคนประคองไม่ทิ้งให้ฉันเดียวดายเคียงข้างกายไม่หายไป เป็นเจ้าหญิงของใครสักคนจริงๆ
ถ้าอย่างนั้น เราก็เป็นครอบครัวจริงๆสิ
ความเสียใจ คงจางหายไป เพียงหัวใจ มีคนที่คอยดูแลหากบังเอิญจะมีสักคนมาเปลี่ยนความเหงาให้จางหายไป
คุณ คุณอย่าพูดอะไรที่มัน เป็นไปไม่ได้ได้ไหม
สักที ทำลายกำแพง
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้อะคุณ
ตาไปทีได้ไหม
ก็คุณไม่ได้รักฉันนะ
อยากมีคนห่วงใยมีคนใส่ใจเหมือนฉันเป็นคน
ครอบครัวที่ไม่ได้เกิดจากความรัก
พิเศษคอยหันมองด้วยความผูกพัน
มันไปไม่รอดหรอก
ฉันขอแค่ใครสักคน อยากมีคนจับมือมีคนประคองไม่ทิ้งให้ฉันเดียวดายเคียงข้างกายไม่หายไป เป็นเจ้าหญิงของใครสักคน
ถ้าเกิดว่าเราหย่ากันไปแล้ว แล้วคุณมีแฟนใหม่
จริงๆ
โมจิจะทำยังไงวะ แฟนคุณจะดูแลโมจิเหมือนลูกตัวเองไหม คุณไม่ได้รักฉัน ครอบครัวที่ไม่ได้เกิดจากความรัก มันไปไม่รอดหรอก
คุณอยากจะหย่ากับผมจริงๆเหรอ
พี่คีเขารักฉัน และที่เขาต้องแต่งงานกับเธอเนี่ยเพราะเขาต้องปกป้องครอบครัว เรื่องนี้มันจะจบก็ต่อเมื่อเธอออกไปจากชีวิตพวกเขาซะ
คุณเคยชอบฉันบ้างไหม
อยากมีคนจับมื มีคนประคองไม่ทิ้งให้ฉันเดียวดายเคียงข้างกายไม่หายไป เป็นเจ้าหญิงของใครสักคนจริงๆ